ไหลให้หน่อยก็ไม่ได้ แต่รางวัลมาซะก่อนนะทุกคน ดูซิได้เท่าไหร่ ได้รางวัล super mega มา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บูทแปลว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนนะทุกคนไทยรีเวอร์วันเดอร์ตลาดไทย พี จี นัดแตกเที่ยงคืนนะคะ อ่าสวัสดีจ้าวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับเจ๊โช SHOFUCHANG ในเกมไทยรีเวอร์วันเดอร์นะทุกคนไม่ได้เล่นนานมากนะ วันนี้นำทุนที่ แปดร้อยเบาๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มเบรกกันเลขที่เหมือนกันก็คือ แปด นะจ๊ะ กดเทอร์โบไปเลยเหมือนเดิม เอ้า เฮ้ย เอาดี จริงจังวะเนี่ย ไม้แรกก็เข้าให้เลยเหรอ โอ้โห ทุกคนเกมนี้ scatter สี่ตัวเข้าหมุน free spin สิบสองรอบนะ นะคะทุกคน โอ้โห อย่าว่าจะมาครองแชมป์ในการแตกดีเหมือนทุกเกมไม่ได้นะ ตามเล่นไม่ทันเลยนะเนี่ย มารีวิวให้คนอื่นดูไม่ทันแล้วนะ เออ นะทุกคน ใครอยากเล่นตามนะคะ ดูได้ใน description หรือว่าในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะ ถ้าคลิปไหนไม่มีในคอมเมนต์ก็ดูใน description เอานะคะทุกคนค่ะ นะ ไปต่อซิ เริ่มเงียบแล้วโหเข้าง่ายขนาดนี้เงียบก็ไม่แปลกหรอก ไม่ไหลให้เลย ไม่แตกให้เลยงงมากนะคะทุกคน เอ้ยเหมือนจะไหลเหมือนจะไหล ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะ scatter รอบแรก free spin รอบแรกได้รางวัลรวมมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบูทเอง ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ เดี๋ยวขอกดให้ครบห้าไม้ก่อนฟ้าบมา เอ้ยไม่ใช่ห้าไม้ดิสองไม้ เอ้า bet ที่สิบก็เข้า แต่รู้สึกว่าถ้าเข้าง่ายแบบนี้นะใน free spin ไม่ค่อยแจกนะคะทุกคนนะ แต่ถ้าแจกอะแปลก ถ้าแจกแปลว่าเล่นถูกเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใน free spin รอบที่สองเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะ มา รางวัลมาซะก่อนดูสิได้รางวัลก้อนโตมาสองร้อยยี่สิบสามบูทนะคะ ไปกันต่อจ้ะ อ่ะ เรามาดูรางวัลด้วยกันเถอะว่าจะได้เท่าไหร่ เออ มามามา จีมา เพิ่ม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 มาเร็วมาเร็ว อืม แตกก็ไม่ค่อยแตกเลย อ่าเคมาแล้ว ไหลให้หน่อยก็ไม่ได้ แต่รางวัลมาซะก่อนนะทุกคน ดูสิได้เท่าไหร่ ได้รางวัล super mega มา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บูทแปลว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนนะทุกคนไทยรีเวอร์วันเดอร์ตลาดไทย พี จี นัดแตกเที่ยงคืนนะคะ บอกไปแล้วนะถ้าใน scatter รอบที่สองนะ แจกรางวัลใหญ่มาปุ๊บจะบอกเวลาแปลว่าเวลาเราถูก ถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะ เจ๊โชไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วแหมรีวิวเกมไหนก็แตกดีตลอดเอา step ไปเล่นได้เลยทีละสองไม้สองไม้นะคะ step ใหม่นะทุกคนไม่ใช่ step เดิมนะ นะ ดูรางวัลก้อนโตมาสองร้อยเจ็ดสิบหกบุตรเนี่ย ไปกันต่อจ้า เออไหลให้หน่อยไหลให้หน่อย เออคูณสิบเอ็ดมาแล้วคูณสิบสองเข้าไหม ไม่มานะทุกคน เราจะบอกว่าอะไร ใครที่ยังไม่ได้ติดตามน้องยูนี้นะไปติดตามน้องหน่อยนะ ตอนนี้ผู้ติดตามน้องยังไม่ถึงร้อยเลยก็ เดี๋ยวขอ bet ขึ้นก่อนแป๊บนึง bet สามสิบป่ะ มา ไม่แตะ ไป bet ลงจากทีละสองไม้เหมือนเดิมนะคะทุกคน รางวัลมาถึงจะ bet ขึ้นนะแต่ถ้ารางวัลไม่มาห้าม bet ขึ้นเด็ดขาดนะไม่งั้นก็จะหมดตัวนะจ๊ะ ถือว่าเตือนแล้วนะ เจบอกแล้วนะเออ อย่าให้เจต้องวีนพูดแล้วไม่ฟังอ่าหยอกหยอกหยอก พูดแล้วต้องฟังนะเป็นเด็กดีของเจนะทุกคนนะ นะทุกคนที่เป็น เอฟ ซี เจนะ โอ้โหเริ่มไหลละเริ่มไหลแล้ว bet ที่ห้านะ ก็น่าจะอยู่ใน range ที่แบบว่า สามถึงสิบประมาณนี้ถ้าสามสิบปุ๊บไม่น่าจะให้แล้ว bet สูงมันไม่ให้เลยได้ให้ bet ต่ำๆ bet ต่ำๆตอนนี้แตกไหลๆอยู่นะนี่เหมือน scatter จะมาขออีกสองตัว ขออีกสองตัว ขออีกสองตัวมา ไหลไปก่อนแตกไปเอ้ยมาแล้วสามตัวหูไม่แตกเฉยเลยทุกคน โอ้โหได้รางวัลก้อนโตมาเจ็ดสิบสี่บูเองอะไปต่อ มา bet ที่ห้ามา ไหลให้หน่อยไหลให้หน่อยเคมา เออนั่นแหละ โอ้โห มีแววจะไม่แจกแล้วนะคะเพราะเราแบบว่า เอออุ้ยมาเต็มแผงเลย นึกว่าจะไม่ให้มาอีกเต็มแผงหืมเต็มแผงที่สองมาเต็มแผงรอบที่สามต้องเข้าแล้วเออผักมาจ้ะ มาอีกมาอีกโอ้โหหมดละ ก็เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้นะทุกคนดูแววแล้วว่ามันไม่แจกแล้วนะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เจโชด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามน้องยูนี่ให้ด้วยนะน้องยูนี่กลับมาแล้วนะคะเจอกันเกมหน้าจ้าทุกคนจ้า
ปะโป